โอเคครับ สวัสดี เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูใกล้ๆครับ การเทียบอ้อย จะเป็นยังไง เหมือนลานอื่นไหมนะครับ เหมือนที่อื่นไหม อันนี้ก็จะเต็มแล้วครับ เต็มทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว อ้อยสดครับ พ่วงนี้อ้อยสด ดูการอัดอ้อยนะ เพื่อให้จำนวนมากๆนะครับ แต่ว่าก็มีเกณฑ์นะครับ เกินก็ไม่ได้นะ การเทียบอ้อย ครับ ดูลูก ลูกก็จะเต็ม อันนี้มันจะเตรียมใส่รถเล็กนะครับ อัดเข้าไปรถเล็ก ดูชัดๆเลยนะครับ วันนี้พาเข้ามาดูใกล้ๆเลย ถ้าไม่น่ารังเกียจผมว่าจะขึ้นด้วยแหละ แต่ว่าดูแล้วมันจะน่ารังเกียจเนาะ ไม่ขึ้นดีกว่า เต็มแล้วครับ แม่เต็มแล้ว <laughs> นี่ครับ ปลดสลิงเองนะครับ แต่ว่าขึ้นคล้องสลิงนี่คือเป็นผู้รับเหมา เราแค่รอเก็บสลิงนะครับ แล้วเอารถเข้า เปรียบเทียบนะครับ ถ้าผมสังเกตในคลิปเราเปรียบเทียบระหว่างวิ่งลานนะครับ กับวิ่งโรงงานวิ่งตรงเนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ข้อดีของการวิ่งตรงก็คือลดค่าขนส่งนะครับ ลดค่าขนส่งลง แต่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ สำหรับข้อดี สำหรับรถวิ่งตรง แต่ข้อเสียของมันคือ เวลาเราไปลอด นะครับ ลอดราวนะ เหมือนทุกโรงงานเขาทำทุกวันนี้นะ 3 เมตรเท่าไหร่ไม่รู้นะ บางครั้งบางเจ้านะ ผู้รับเหมาบางเจ้าเนี่ยอัดอ้อยไปเยอะเกินนะครับ เพื่ออยากได้จำนวนตันที่ขนส่งเนี่ย ค่าขนส่งมันเยอะใช่ไหม อัดอ้อยเราไปเยอะอย่างเงี้ย มันไปลอดคานแล้วทำให้อ้อยเราเนี่ยครับ อ้อยสวน อ้อยเราจากสวนเนี่ยหล่นหาย บางทีทำให้เจ้าของไร่เนี่ยเสียตัวนี้ไปนะครับ ถ้าเจอคนรับเหมา เถ้าแก่รับเหมาที่เห็นแก่ได้ เนี่ยเขาเสีย เราจะไม่รู้นะ เจ้าของสวนจะไม่รู้ว่าเสียหายเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามาลานนะครับ เราชั่งในลานนะครับ ชั่งแล้วคือจบนะครับ แล้วแต่ผู้รับเหมาเขาจะไปทำเสียหายเอาเอง ทีนี้มันเป็นการ เขาเรียกอะไร ทางลาน ทางผู้รับเหมาจะรับผิดชอบเองนะครับ คือจบจากหน้าลานเลยนะครับ สำหรับชั่งอ้อย แต่ว่าถ้าวิ่งตรงก็คือที่ผมว่านะครับ มันจะเสียหาย บางทีมันจะเสียหายเยอะ ถ้าแบกเยอะนะครับ ก็ข้อดีข้อเสียเลยนะครับ ส่วนในลานอาจจะมีเพิ่มค่าขนส่งไปบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆไป ผมว่าก็น่าจะลานดีกว่านะครับ เราเข้าลานดีกว่า คือชั่งแล้วคือเสร็จไปเลย ไม่มีการเสียหายจากการขนส่งนะครับ คร่าวๆของการเข้าลานนะครับ กับวิ่งตรง โอเคครับ เช้านี้เอาบรรยากาศแค่นี้พอ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดู โอเคครับ มีลิ้นพันกันหน่อย